สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ป้าพลาก็จะมาพบกัน อี พี ที่สองนะคะ อย่าเอามาไกลหลาย ก็จะมีบรรยากาศนะคะ รอบๆ ก็จะมีพี่บิวถ่ายบรรยากาศรอบๆนะคะ เอาลายขวางค่ะ ลายขวางค่ะ ค่ะ ก็เป็นมุมถ่ายภาพสวนดอกไม้ตาวังนะคะ ด้านนี้ค่ะ ค่ะ
กระบองเพชรระวังนะ
อะไรอ่ะ
กระบองเพชรนี่
อ๋อ ม้าค่ะ
หมา
ม้าค่ะ
ไม่เคยเห็นหมา
ม้าค่ะท่านผู้ชม
ว้ายโคมไฟญี่ปุ่น
นี่ม้าค่ะ
ไปญี่ปุ่น
เจ้าญี่ปุ่นค่ะ
เฮ้ยอะ
มุมญี่ปุ่นค่ะ ขอกอดด้วยนะคะ
โควิดแจ๊
ค่ะ แล้วก็มามุมน้ำค่ะ ถ่ายซากุระ
อุ้ย
ซากุระสวยค่ะ